สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Richteam สร้างรายได้กันด้วยนะครับโดยช่องนี้โนก็จะสอนเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับทั้งบนเว็บไซต์โนแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะครับโดยในวันนี้โนผมก็มีแอปหรือว่าเกมใหม่โนที่จะหาเงินเข้า True Money Wallet ฟรีตั้งแต่หลักร้อยบาทจนถึงหลัก หนึ่งพัน บาทมาแนะนำกันนะครับ โดยคลิปนี้นะครับผมขอแค่ เก้าสิบเก้า ไลค์นะครับถ้ากดไลค์ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet กันครับ ครับทุกคนก็วันนี้เนาะแอปที่จะหาเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆนะครับก็เจ้าแอป True Money Wallet เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ ทางแอปเอ่อทาง True Money Wallet นะครับเขามีกิจกรรมใหม่มาให้เราร่วมกันนะครับร่วมร่วมสนุกกันเนาะก็ ให้เราเนาะเข้าไปที่เออหน้าโปรโมชั่นตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนมาด้านล่างสุดเลยนะครับผม อ่าก็จะเป็นกิจกรรมตรงนี้นะครับ True Money Wallet แจกขวัญถุงฉลองปีวัวทองนะครับรับเงินรางวัลสูงสุดเนาะลุ้นรับนะครับ สูงสุดเลยอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งพัน บาทแล้วก็ ห้าหมื่น บาทนะครับผมก็กดเข้าไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายรายละเอียดคร่าวๆของกิจกรรมนี้กันนะครับเริ่มต้นเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยร่วมเล่นกิจกรรมจากทาง True Money Wallet นะครับก็ ลองมาดูกติกากันก่อนนะครับก็คือสำหรับกติกานี้นะครับก็เป็นการร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลนะครับง่ายๆเลยเนาะก็ รายละเอียดขั้นตอนนะครับก็คือให้เราเนาะเลือกรางวัลที่ชอบนะครับ แล้วก็ทำการโอนเงินหนึ่งบาทนะครับไปนะครับไปร่วมสนุกเนาะจากนั้นเวลาที่เราโอนเงินหนึ่งบาทไปแล้วนะครับทาง True Money Wallet เนี่ยเขาจะทำการโอนเงินคืนมาให้เราอีกหนึ่งบาททันทีเลยนะครับซึ่ง กิจกรรมนี้นะครับก็ไม่ได้เสียเงินแต่อย่างใดนะครับผมก็ถ้าเราโอนไปหนึ่งบาทเขาก็โอนคืนมาให้เราหนึ่งบาทนะครับเสร็จแล้ว ถ้าเกิดเราร่วมกิจกรรมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอประกาศผลผู้โชคดีครั้งหนึ่งนะครับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็ เหลือเวลาอีกประมาณสิบสองวันนะครับให้ร่วมสนุกกันนั่นเองนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดรางวัลที่จะ ร่วมสนุกนะครับก็จะมีตั้งแต่เออหนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งพัน บาทแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับผมซึ่ง เงินรางวัลตรงนี้นะครับ ห้าหมื่น บาทตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีจำนวนรางวัลแค่หนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับเราก็ สามารถกดโอนเงินหนึ่งบาทตรงนี้ไปร่วมรางวัลได้เลยเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งรางวัลถัดมานะครับก็จะเป็นการลุ้นรับเงินสดนะครับมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะเข้า True Money Wallet เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ ก็มีจำนวนรางวัลทั้งสิ้นเนาะอยู่ที่สิบรางวัลนะครับก็กติกาเหมือนกันเลยนะครับกดโอนเงินหนึ่งบาทไปเนาะไปร่วมสนุกลุ้นรับรางวัลตรงนี้กันนะครับผมแล้วก็ รางวัลสุดท้ายนะครับก็ จะเป็นการลุ้นรับเงินสดนะครับ มูลค่า หนึ่งร้อย บาทเนาะจำนวนรางวัลที่เขาแจกนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าร้อย รางวัลด้วยกันนะครับ ผมก็เหมือนเดิมนะครับ โอนเงิน หนึ่ง บาทไปร่วมสนุกนะครับผมซึ่งในการโอนเงินนะครับ เราสามารถโอนไปร่วมสนุกได้ทั้ง สาม กิจกรรมนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ห้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท แล้วก็กิจกรรม หนึ่งร้อย บาทนะครับ ซึ่งในการโอนเงินนะครับ นี่ก็กดโอนกด เนี่ยกดไอ้ตรงสีส้มๆตรงนี้นะครับ เพื่อโอนเงิน หนึ่ง บาทเนาะ เขาก็บอกนะครับว่าทำการโอนเงินเข้าหมายเลขบัญชี True Money Wallet ที่ระบบกำหนดไว้ในหน้าต่อไปได้ทันทีนะครับ เมื่อเราทำรายการโอนเงินสำเร็จนะครับ คุณก็จะได้รับเงินโอนคืนกลับทันทีนะครับ ก็ให้เรากดโอนเงินเพื่อลุ้นรางวัลตรงนี้ไปนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ อันแรกนะครับ ก็ลุ้นรับเงินสดนะครับ เอ่อ มูลค่า ห้าหมื่น True Money Wallet นะครับ ก็คือ ให้เรากดโอนเงินไปเลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็ยืนยันการโอนเงินไปนะครับผม เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กดปิดไปเนาะ อ่า ก็กดปิดไปนะครับ ผมกดปิดไปเลย ก็รอประกาศผลอีกทีเนาะ อันนี้เรา เล่นไปแล้วนะครับ ก็คือหนึ่งกิจกรรมเนาะ ห้าหมื่น บาทนะครับ เราก็ กดเข้ามานะครับ เราก็ทำการ ส่งอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ก็คือลุ้นรับเงิน หนึ่งพัน บาทตรงนี้นะครับ ก็กดส่งไปเลยนะครับ นี่ ยืนยันการโอนเงินนะครับ ก็กดโอนเงินไปนะครับ แล้วก็ยืนยันการโอนเงินนะครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็กดปิดไปเหมือนเดิมนะครับ เขาก็จะมีแจ้งเตือนเนาะว่ารอประกาศผลนะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ หรือว่า หกโมงเย็นเนาะ ผ่านทาง Facebook True Money นะครับ ก็ลองไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็ โอเค อีก หนึ่งอันสุดท้ายนะครับ ก็คือลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ กดโอนเงินไปเหมือนเดิมนะครับ กดโอนไปเนาะ โอเค ก็กดโอนเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้มันโอนไม่ได้เนาะ ตอนนี้ก็โอนได้แล้วนะครับ ก็กดโอนเงินไปเหมือนเดิมนะครับผม นี่กดโอนไปเลย หนึ่ง บาทนะครับ ทุกครั้งที่เรากดโอนไปนะครับ ทาง True Money Wallet เขาจะโอนเงินคืนกลับมาให้เราทันทีนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ เสร็จสิ้นไปแล้วเนาะ ทั้งสามกิจกรรมนะครับผม โอเค ตรงนี้ครับ สามกิจกรรมตรงนี้เราร่วมสนุกไปเรียบร้อย รอประกาศผลอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็วิธีการเช็คเนาะว่าเราได้รับเงินโอนคืนมาหรือเปล่าเนาะ ให้เราเข้าไปที่รายการตรงนี้นะครับ นี่ทุกครั้งที่เราทำการโอนเงินไปนะครับ เราจะได้รับ เงินโอนคืนมาทันทีนะครับ หนึ่ง บาทด้วยกันเนาะ ตรงนี้เราร่วมกิจกรรมไปทั้งหมด สาม รายการนะครับ ก็คือ ห้าหมื่น บาท หนึ่งพัน บาท แล้วก็ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ได้รับเงินโอนคืนมาทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ใครชอบก็กดไลค์ให้เราด้วยเนาะ ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่อง Richteam สร้างรายได้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ